ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หกสิบสาม ถ้าผลของการกระทำความผิดใดทำให้ผู้กระทำต้องรับโทษหนักขึ้น ผลของการกระทำความผิดนั้นต้องเป็นผลที่ตามธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้ ฎีกาสำคัญ ผลที่ตามธรรมดาย่อมเกิดขึ้นได้ ผู้กระทำไม่จำต้องประสงค์ต่อผล หรือย่อมเล็งเห็นผลที่ทำให้ต้องรับโทษหนักขึ้น เพียงแต่คาดเห็นความเป็นไปได้ของผลนั้นก็ต้องรับผิดในผลของการกระทำ เช่น จำเลยผู้ทำร้ายผู้เสียหายโดยไม่มีเจตนาให้แท้งลูก แต่เมื่อผลจากการทำร้ายเป็นเหตุให้ผู้เสียหายแท้งลูก จึงมีความผิดตามมาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด จำเลยใช้มีดปลายแหลมจี้ผู้เสียหายเพื่อเอาทรัพย์ เมื่อผู้เสียหายรับอันตรายแก่กายจากมีดนั้น ย่อมเป็นผลธรรมดาที่จะเกิดขึ้นได้ จำเลยจึงมีความผิดฐานชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กาย